เรามาเริ่มต้นจากปัจจัยที่สำคัญครับ ปัจจัยที่สำคัญก็คือเราจะต้องหันกลับไปดูในสภาพต้นในสภาพสวนของเรา คือในสภาพไม้ผลของเราณขณะนี้เนี่ยเราเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วมันก็จะมีอยู่2หลักการโครงสร้างหลักๆก็คือต้นที่เจ็บป่วย คำว่าต้นที่เจ็บป่วยก็คือแสดงอาการชัดเจนใบเก่าใบแก่ใบร่วงใบถอดยอดทอดเป็นไม้กวาดมีลักษณะของอาการต้นทรุดโทรม ต้นเหล่านี้จะต้องได้รับการดูแลอย่างดี และก็ได้รับการดูแลเป็นกรณีพิเศษเพราะว่าอะไรเพราะเขามีความเสียหายให้เราเห็นภาพชัดเจนในคำพูดที่ผมเรียนกันแล้วว่าภาษาใบมองจำนวนใบก็รู้แล้วว่าอาการเขาเจ็บป่วยขนาดไหน ในการที่ผมย้ำว่าเป็นพิเศษเพราะอะไรก็เพราะว่าส่วนหนึ่งความสมบูรณ์เขาไม่เหลือเลย ส่วนที่สองความสมบูรณ์ไม่พอโครงสร้างต้นไม่มีภูมิต้านทานอาการความเสียหายที่เกิดขึ้นก็จะรุนแรงขึ้น จากรากเน่ารากแห้งจากยอดแห้งไม่ใช่แค่นั้นนะครับความอ่อนแออ่อนทรุดโทรมเหล่านี้จะเป็นโอกาสที่จะทำให้เชื้อโรคหรือกลุ่มเชื้อรา เข้าทำลายซ้ำ เพราะฉะนั้นผมถึงได้อธิบายว่าในต้นเหล่านี้เนี่ยมันจะต้องมีถึง3อย่าง ก็คือการบำรุงต้นส่วนหนึ่ง ให้ฟื้นฟู ตรงระยะนี้เรียกว่าซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอยังไม่ได้ดึงใบนะครับ แค่บำรุงให้เขาฟื้นกลับมาก่อน ใช้ในเรื่องของสารป้องกันกำจัดโรคพืชกลุ่มป้องกันกำจัดโรคพืชกลุ่มป้องกันกำจัดเชื้อรา อันนี้กลุ่มที่2ที่เราต้องใช้ ทีนี้ในการป้องกันกำจัดเชื้อรานั้นเราก็เลือกเอาได้ทั้งระบบทางดินทั้งระบบทางลำต้นทั้งระบบทางใบรายละเอียดเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อไปแต่ว่าอยากจะเห็นภาพ ส่วนที่3ครับก็คือเรื่องของกระบวนการจัดการ ฉะนั้นถ้าหากว่าท่านไปในงานเนี่ยอย่างกรณีกลุ่มปุ๋ยก็จะมีเรื่องของปุ๋ยยาร่า ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยของพีระมิดของสหายเกษตรอันนี้คือปุ๋ยเคมี ส่วนของปุ๋ยอินทรีย์ก็มีปุ่มของปุ่มซันบาร์กมีอาจจะมีบัวแก้วอาจจะมีปุ๋ยอื่นๆนะครับที่เข้ามาร่วม สำหรับกรณีปุ๋ยอินทรีย์กรณีของสารที่จะนำไปฟื้นฟูระบบราก humic acid humic acid มีมากมายหลายกลุ่มครับ แล้วก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งคือ fulvic acid ซึ่ง fulvic acid เนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นราก ที่มีองค์ประกอบของธาตุสังกะสีถ้าเขาไม่มีสังกะสีเราก็ต้องซื้อสังกะสีมาใส่หลายท่านอาจจะถามมีด้วยเหรอสังกะสีทางดินอยู่ในเซอร์คอนครับ เพราะฉะนั้นในกลุ่มของทางดินเนี่ยถ้ากลุ่มอาหารเสริมก็จะมีในกลุ่มของทีมเกษตรซึ่งจัดรายการ3ถังแถม1ถัง3แกลลอนแถม1แกลลอน ซื้อตัวไหนก็ได้ เสร็จแล้วก็จะมีพวกเคทิวนิกไพลาตัส ซึ่งอาจจะไม่มีบริษัทมานะครับแต่น่าจะมีรายการให้กับท่านในแต่ละสาขา มีบางสาขาจัดบางสาขาอาจจะไม่มีส่วนของกรณีฮิวมิซิน 90 ของแอปพลายเคมก็มีรายการ 5 แถม 1ในส่วนของ Q-Cop Humate 85 ก็จะมีรายการเป็นกระสอบนอกจากนี้ยังมีกลุ่มของ amino acid ทางดินนะครับ amino acid ทางดินอย่างเช่นตัวฟรีซอยของ QMAX และก็ยังมีสารเคมีในกลุ่มของที่จะลงไปในพื้นดินอย่างเช่นเมทาลักซิล นะครับหรือจะเป็นบลูซอยหรือจะเป็นในส่วนของตัวสารเคมีต่างๆที่จะราดลงไปในดินอย่างเช่นไตรซานหรือ ไตรซานเองก็จัดรายการ5แถม1 10แถม3เหมือนกันนี่คือกลุ่มทั้งหมดที่เราจะใช้กับกรณีต้นที่เจ็บป่วยมากทำไมต้องใส่ปุ๋ยอินทรีย์เพื่อไปปรับโครงสร้างทางกายภาพทำไมต้องใส่ปุ๋ยเคมีเพื่อไปเติมธาตุอาหาร ทำไมเราจะต้องราดสารกระตุ้นดินสารกระตุ้นรากการใช้ฮิวมิกก็เพื่อให้ระบบรากเพิ่มพลังงานขึ้นและให้รากทำงานได้ดีขึ้น โดยเฉพาะความเข้าใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่รากจะงอกออกมาได้เนี่ยไม่ใช่เขางอกออกมาเองครับพลังงานที่จะงอกต้องมาจากใบ เพราะฉะนั้นปัจจัยทางใบก็สำคัญเหมือนกัน ทีนี้เราก็ต้องหันมาดูครับว่าในส่วนของสภาพต้นที่เจ็บป่วยเนี่ยเรายังไม่ดึงใบอ่อน เพราะถ้าหากว่าเราดึงใบอ่อนเราก็จะพบว่าใบแก่ของเราจะถ่ายออกหมดต้นเลยยิ่งทำให้เกิดสภาวะทรุดโทรมหนักขึ้น ถ้าเรายังมีใบเก่าเหลืออยู่สัก 30% เราก็ต้องไปบำรุงให้ใบนั้นฟื้นฟูเข้าสู่สภาวะปกติก่อนแล้วให้เขาแตกใบอ่อนโดยธรรมชาติไม่ดึง ดังนั้นปัจจัยเหล่านี้ก็คือกลุ่มทางใบ ในกลุ่มของปัจจัยทางใบนะครับเราก็จะมีอย่างเช่นกรณีของปุ๋ยไฮพาวเวอร์ไบโอเมอร์มามิโกรเทอราฟิกอากิเมลแล้วก็วิสตา ปุ๋ยเลวิสตา อันนี้คือกลุ่มปุ๋ยกลุ่มธาตุอาหารไมโครมิกเอฟเทสเอสพีคูวาสเทเนอร์ซึ่งเป็นสารผสมแล้วเสร็จ เราก็มีจัดรายการอาจจะเป็นรายการ5แถม1ในกลุ่มของทางใบเหล่านี้ก็จะมีสารกระตุ้นการเจริญเติบโตอย่าง humic acid มีน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตคีโตบี มีในส่วนของกรดอะมิโนอย่างเช่นเทเนอร์คิวแมกอะมินอนโซมินันนะครับหรือจะเป็นในกลุ่มของตัวสาหร่ายบวก amino acid เช่น TK Booster หรือ Speed Boom กลุ่มปัจจัยทางใบเหล่านี้ก็มีรายการพิเศษ เช่นเดียวกัน กรณีของการเลือกปัจจัยบำรุงทางใบนั้น ถือว่าส่วนหนึ่งเราให้ทางใบเพื่อไปเสริมในสภาวะที่รากยังไม่ฟื้นตัวดี เมื่อทางใบได้รับปัจจัยเสริมเข้าไปก็จะเปิดกระบวนการสังเคราะห์แสงแล้วก็ผลิตพลังงานส่งมาที่รากรากก็จะสร้างหมวกรากออกไปได้ ในส่วนของกรณีปัจจัยที่มีผลต่อการที่จะทำให้ยอดเคลื่อนตัว อย่างกลุ่มสาหร่าย สาหร่ายอันจินิน สาหร่ายอันก้า คือสาหร่ายเดี่ยวๆ กลุ่มธาตุอาหาร ถ้าท่านต้องการที่จะเพิ่มคุณภาพของใบอ่อนให้มากขึ้น เราก็ใช้ธาตุสังกะสี ในกรณีที่เราต้องการบำรุงใบให้ฟื้นฟูหายจากอาการเครียดหนัก ก็เป็นกลุ่มสารพลังงานเช่นอะโทนิก มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจครับ ระหว่างตัวน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตกับในส่วนของกรดอะมิโน ถ้าในช่วงภาวะการแตกใบอ่อนสภาพอ่อนล้าอ่อนแรงทรุดโทรมเราก็ใช้น้ำตาลคาร์โบไฮเดรต กลูโคเมอร์ คีโตบี ฟรีเวย์ กลูโค 2010 อันนี้คือกลุ่มน้ำตาลคาร์โบไฮเดรต แต่ถ้าหากว่าเรามีวัตถุประสงค์ในการป้องกันโรค เราก็จะใช้กลุ่มพลังงานที่เป็น amino acid อะมิโนโปรตีน อย่างเช่นเทเนอร์ คิวแม็ก อะมินอน โซมินันนะครับไซฟามิน BK หรืออื่นๆ อันนี้เป็นกลุ่มพลังงานซึ่งเป็นกลุ่มทางใบ ต้นเจ็บป่วย ที่สภาพอ่อนล้าอ่อนแรงทรุดโทรมเราก็ควรจะใช้ ผมย้ำว่า เราจำเป็นต้องใช้ในต้นเหล่านี้ ส่วนถ้าหากว่าเป็นต้นที่เป็นปกติ เราก็อาจจะมีความจำเป็นลดลง ถามว่าถ้าเป็นต้นที่ปกติ เราใช้อะไร ใช้ปุ๋ยทางใบ ใช้อาหารเสริมครบสูตร ปุ๋ยทางใบก็อย่างเช่นไฮพาวเวอร์สูตร 15 ไบโอเมอร์สูตร 20 มามิโกรสูตร 21 อะกริเมล เทอราฟิกวิสตาก็ใช้สูตรเสมอ อาหารเสริม 8 ชนิด คูวาตไมโครมิกเอฟเทสเอสพีแค่นี้ก็พอ เอาถ้าเขาแตกใบอ่อนแล้วก็เติมน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลทางด่วน นี่คือกรณีต้นที่เป็นภาวะปกติ ถ้าเราต้องการให้แตกใบอ่อนดีเราก็เพิ่มสังกะสี ถ้าเราต้องการจำนวนใบให้มากขึ้นเราก็ใส่สาหร่าย หรือเราต้องการเพิ่มความสดใสความแข็งแรง เราก็เติมอะโทนิก นี่คือประเด็นสำหรับผลิตภัณฑ์ซึ่งในงาน ตรงนี้นะครับ จะมีรายการพิเศษแต่ละบริษัทที่จะมีความแตกต่างกันออกไป คือเวลาที่ท่านจะเป็นผู้เลือกท่านต้องสอบถามรายละเอียดนะครับ อย่างเช่น ถามว่าอันจินินมีรายการไหม ไม่มีรายการ3แถม1แต่อาจจะเป็นรายการ5แถม1ซึ่งท่านสามารถที่จะสอบถามในรายละเอียดได้ ทีนี้ประเด็นในกลุ่มของ การใช้ปัจจัย ทางใบ กับกลุ่มอาหารเสริมแล้ว เราก็ต้องมาดูสารที่จะไปเสริมในการสร้างภูมิต้านทานสร้างความแข็งแรง ในการป้องกันโรคพืช เรายังใช้สารเคมีไหม เราก็ต้องมีส่วนที่จะใช้ แต่ถ้าเราจะใช้สารเคมีในกลุ่ม ที่จะควบคุมโรคพืช เราก็จะไปใช้กับต้นที่เจ็บป่วย ที่มีอาการ แต่ถ้าต้นที่เป็นภาวะปกติ เราก็อาจจะใช้สารในการปกป้องคุ้มครองป้องกัน อย่างเช่นตระกูลฟอสไฟต์ ฟอสไฟต์นั้นเราใช้ในการ inject เข้าต้นก็ได้ใช้พ่นทางใบก็ได้ในการพ่นทางใบนั้นเราก็จะใช้ในอัตราปกติ300 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรเขาก็จะไปทำหน้าที่ในการสร้างภูมิต้านทาน การสร้างภูมิต้านทานมันก็จะมีหลายส่วนนะครับอย่างเช่นกรณีปุ๋ยโพแทสเซียมสูงกรณีของธาตุทองแดงตระกูล copper ก็มีส่วนกรณีของตัวธาตุสังกะสีก็มีส่วนกรณีของโบรอนบางตัวก็มีส่วนในการป้องกันหรือในการควบคุมโรค ดังนั้นถ้าเราจะมาดูในลักษณะของภูมิต้านทานเนี่ยตัวตระกูลสารประกอบทองแดงมีส่วนสำคัญ ตัวโพแทสเซียมก็มีความสำคัญ ตัวตระกูลฟอสไฟต์หรือจะเป็นในกลุ่มของ phosphoric acid อย่างเช่นโพลีอะฟอสก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน ดังนั้นในกลุ่มของการควบคุมโรคปัจจัยนะครับที่เราจะนำมาใช้ ถามว่า เราใช้ร่วมกับปัจจัยทางใบไหม คือถ้าหากว่าท่านเป็นผู้ที่ติดตามฟังในรายการเนี่ยท่านอาจจะฟังแล้วอาจจะไปคัดค้านกับสิ่งที่ท่านได้ไปศึกษาไปประชุมมา ผมเองก็ขอให้อยู่ในดุลพินิจของท่านเองก็แล้วกัน ไม่ไป ต่อต้านอะไรใดๆทั้งสิ้นครับอยู่ที่ดุลพินิจของท่าน ทีนี้เราก็ต้องมาดูกันต่อครับในกลุ่มโรคพืชผมย้ำประเด็นตรงนี้ว่ากรณีของสารป้องกันกำจัดเชื้อราสามารถที่จะไปร่วมกับปัจจัยทางใบและอาหารเสริมทางใบ กรณีของทางดินก็เหมือนกันนะครับอย่างเช่นกรณีไตรซานท่านใช้ร่วมกับปุ๋ยทางดินอาหารเสริมกลุ่มทางดินจะเป็นฮิวมิกทีเคซอยต่างๆท่านใช้ได้ทั้งสิ้น ไม่ได้มีผล แม้แต่ตระกูลฟอสไฟต์ก็สามารถที่จะใช้ร่วมกันได้กับตระกูลของเชื้อไตรโคเดอร์มา อันนี้ย้ำเลยนะครับมีงานวิจัยรองรับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้มาดูกันประเด็นสังทางใบก็คือการตัดสินใจในการรักษาหรือในการแก้ปัญหาในสภาพสวนเนี่ยถ้าเป็นที่ใบเราก็พ่นที่ใบ ถ้าเป็นที่ลำต้นเราก็รักษาที่ต้นโดยการพ่นโดยการทาแผลหรือโดยการอินเจคเข้าต้น ถ้าเป็นที่ตำแหน่งตรงบริเวณลำต้นติดดินที่เราเรียกว่าเน่าคอดินเราก็ใช้สารเคมีราดลงไปทางดิน จะเป็นในส่วนของเมทารักซิลจะเป็นในส่วนของตัวเอทิไดอะโซนหรือจะเป็นตัวเทเลคลอซูเปอร์เอ็กหรือสารอย่างเช่นตัวบลูซอย หรือจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่มีอยู่ในปัจจุบัน ขณะนี้ผมกำลังทำงานอีกชิ้นหนึ่งก็คือตัว โปรไฟเลอร์ซึ่งใช้ในการควบคุมโรคเน่าคอดินแล้วก็ให้ผลในการรักษาได้เร็ว นี่เป็นประเด็นที่ยกตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้นในกลุ่มของโรคพืชเหล่านี้ต้องรักษาตามอาการสำหรับต้นเจ็บป่วยแต่ถ้าเป็นต้นที่ปกติเราก็ดูแลตามภาวะอย่างกรณีการลดจำนวนเชื้อในดินแล้วก็ราดเมทราซิลมีคำถามครับแล้วต้นที่มันไม่ป่วยเนี่ยเราต้องไปราดไหม คือจริงๆการราดเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องที่เราสามารถจะเรียนรู้ได้ว่ามีเชื้อตายเท่าไหร่อะไรไม่มีครับเพียงแต่ให้ท่านเข้าใจว่าต้นที่ ไม่มีอาการอยู่ติดกับต้นที่มีอาการย่อมมีโอกาสเชื้อที่ลุกลามเข้ามาการใช้สารเคมีหรือการใช้เชื้อไตรโคเดอร์มาก็จะเป็นการแค่ลดจำนวนเชื้อโรคพืชเท่านั้น ก็อยู่ที่ดุลพินิจ แต่ถ้าเป็นต้นที่มีอาการอันนี้ต้องทำแน่นอน ส่วนกรณีของการพ่นหรือการ inject นะครับ ขอให้ท่านดูตามเหตุผลตามความจำเป็นย้ำตรงประเด็นตรงที่ว่า ในส่วนของการที่เราจะ inject เข้าต้นด้วยกรดฟอสฟอริกหรือโพลีอะฟอส ท่านต้องเข้าใจอยู่เรื่องหนึ่งนะครับว่าในคำแนะนำของบริษัทอัตราสัดส่วนของเขา1 ต่อ 1 คือน้ำ1ส่วนยา1ส่วนแต่ถ้าต้นที่ป่วยหนักยา1ส่วนน้ำ2ส่วนหรือน้ำ3ส่วนนะครับ ไม่ใช่เพียวๆ อันนั้นอาจจะเป็นผลเสียได้ ส่วนกรณีกลุ่มป้องกันตระกูล copper มี copper oxychloride copper oxide copper hydroxide copper sulfate มีครบครับในงาน อันนี้คือกลุ่มป้องกันทั้งในกลุ่มของเชื้อราใบติดทั้งในส่วนของจุดสนิมหรือจุดสลาย ส่วนกรณีโรคราใบราสีชมพูเราก็จะมีตัววาลิดาไมซินโปรฟิโคนาโซนไดฟิโคนาโซนในงานมีครบท่านสอบถามได้ในแต่ละจุดแต่ละบูธ กรณีของการใช้เลือกสารเคมีนั้น ผมอยากให้เข้าใจประเด็นหนึ่งว่า สารเคมีไม่ได้ไปฆ่าเชื้อราให้ตายโดยแบบฉับพลัน สารเคมีเหล่านี้จะไปควบคุมการขยายพันธุ์ควบคุมการเจริญเติบโตควบคุมการงอกของเส้นใยเข้าไปทำลายแหล่งพลังงานทำให้เชื้อราโรคพืชไม่เจริญเติบโต เขาจะต้องใช้ระยะเวลาในการทำงาน เพราะฉะนั้นการที่เราให้ก่อนโรคระบาดจะได้ผลดีกว่ามีการระบาดแล้ว แต่ถ้าเมื่อมีการระบาดแล้วเราอาจจะต้องใช้อัตราที่สูงขึ้นแล้วก็ใช้กลุ่มยา2ลักษณะ นะครับเข้าทำงานร่วมกัน รวมถึงการใช้สารเสริมประสิทธิภาพรวมถึงความถี่มากขึ้นอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่ง ดังนั้น ถ้าหากว่าท่าน มีประเด็นในเรื่องของ ความเสียหายมากก็ต้องดูกลุ่มยาเฉพาะจุดหนึ่งถ้าสภาพต้นเป็นปกติเราก็ใช้ยาอีกกลุ่มหนึ่งเป็นยาป้องกันพื้นฐานอย่างนี้เราก็จะสามารถประหยัดได้ เพราะฉะนั้นในกลุ่มป้องกันกำจัดเชื้อรานั้นจะมีลักษณะอยู่2ลักษณะนะครับคือป้องกันแล้วก็กำจัด เพราะในการป้องกันจะให้ผลคุ้มครองได้ดีกว่าและควบคุมได้ดีกว่ากรณีการรักษา ส่วนการเสียหายของใน ใบผลของเราจากนี้ไปภาวะแตกใบอ่อนครับภาษาเราก็คือเพลี้ยและหนอนผมเรียนอย่างนี้ว่าในการสอบถามรายละเอียดนะครับในกลุ่มยาเพลี้ย ไม่ว่าจะเป็นอะบาเมกตินอีบาเมกตินโบฟิโนฟอสหรือจะเป็นในส่วนของโอเมโทเอตหรือจะเป็นกลุ่มใหม่ๆต่างๆเราก็ยังมีรายการอาจจะเป็นรายการลดแลกแจกแถมอื่นๆนะครับเพราะตัวยาบางตัวยานั้นแต่ละบริษัทอาจจะแถม อย่างอื่นได้ ก็ให้ลองสอบถามกรณีของสารกำจัดแมลงกลุ่มหลักๆมาตรฐานก็อาจจะมีรายการ6แถม1หรือ10แถม2หรือ12แถม1ในงานนี้มีครบครับให้ท่านสามารถที่จะดูหรือเลือกเฉพาะสารกำจัดแมลง ในจากนี้ไปปัญหาที่จะเป็นปัญหากับเรามากก็คือมีแค่2ตัวหลักๆเพลี้ยไก่แจ้แล้วก็หนอนซึ่งในหนอนเองก็มีหลากหลายกลุ่มนะครับในช่วง 3-4 เดือนเป็นช่วงของการแตกใบอ่อนสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ครับในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ
ถึงมันจะยาก